มาอีกแล้วค่ะ เรื่องของผู้เช่ามหาภัย คราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองค่ะ ปกติมันจะมีเรื่องของขยะที่กองเป็นพะเนินอาจจะส่งกลิ่นเน่าเหม็น แต่ว่าผู้เช่าคนนี้แซบอยู่ค่ะ จ่ายค่าเช่าทุกเดือนไม่มีบิดพลิ้วเช่ากันมาก็เนิ่นนาน คราวนี้หายไป ไม่จ่ายค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟเจ้าของห้อง เขาก็เลยขอเปิดเข้าไปเช็คหน่อย มันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ปรากฏว่า โอ้ เข้าไปเจอขวดเบียร์ วางเรียงรายเต็มห้องชนิดที่ว่าไม่มีทางเดิน ขยะ อาหารในตู้เย็น โอ้โห กลิ่นไม่อยากจะบรรยาย เขาลองนับนับดูแล้ว ขวดเบียร์เนี่ยคุณผู้ชม ขวดเบียร์พันกว่าขวด เป็นเงินนี่เกินครึ่งแสนได้แล้ว ซื้อเบียร์ซื้อได้ ทำไมจ่ายค่าเช่าไม่ได้ เจ้าของห้องก็อยากจะให้ผู้เช่ามารับผิดชอบค่าใช้จ่ายตรงนี้หน่อยนะคะ คุณพี่ นอนตรงไหนเอ่ย